สวัสดีครับผมพบพ้อกับบ่าวเอกคนนอนนาเช่นเคยครับมื้อนี้มาอัปเดตมะเขือดำให้เบิ่งครับผม เริ่มใหญ่เริ่มออกดอกแล้วครับผมเริ่มหลายแล้วครับไปเบิ่งนำกันครับ พามาชมครับผม เขือดำครับผม เริ่มเป็นดอก หลายแล้วครับ หลังจากที่ริใบเรียบร้อยครับผมเพิ่นจะริใบข้างล่างออกครับผม ประมาณสาม สามสี่ก้านครับสามก้านสี่ก้านริใบข้างล่างออก เพื่อที่จะได้ติดกิ๊บสบายครับผม นี่ครับเป็นดอกแล้วครับ จับดอกแล้วครับผม นี่ครับ นี่ นี่นี่จะเป็นดอกพูครับนี่ดอกน้อยๆจะเป็นดอกพูครับเดี๋ยวก็ได้เอาออกครับผม จะเหลือไว้แค่ดอกตัวเมียครับนี่ ดอกใหญ่นี่สิเป็นดอกตัวเมียครับ ดอกน้อยเป็นดอกตัวผู้เดี๋ยวก็ได้เอาออกครับผม นี่ เป็นดอกทุกต้นแล้วครับนี่ มีหนามพร้อมครับผม นี่ครับ ดอก มีทุกต้นแล้วครับช่วงนี้ เริ่มจับดอกหลายแล้วครับ ทำความสะอาดริใบข้างล่างออกสองสองสองสามใบครับนี่ นี่ สองสามใบจะจงไว้สองแหนงครับผมต้นหนึ่ง จะไว้สองแหนงนี่นี่แหนงหนึ่ง นี่แหนงหนึ่งครับผม คือกันครับนี่ สองแหนง ต้นใดยังบ่มีแหนงก็เอาไว้ก่อนครับผมให้เพิ่นให้เพิ่นแหนงเพิ่นใหญ่ก่อนครับนี่ คือกัน นี่อันนี้เป็นดอกดอกน้อยเป็นดอกผูครับ ดอกผูเดี๋ยวก็ได้ออกครับผมนี่ นี่ดอกแม่ครับนี่ดอกตัวเมียดอกใหญ่ครับ เป็นดอก ทุกต้นก็ว่าได้ครับผมเป็นดอกทุกต้นก็ว่าได้ จับดอกหลายแล้วครับผม เบิ่งทางนี้ครับผม ทางนี้ก็เป็นดอกหลายเป็นทุกต้นครับผม อีกประมาณเดือนเดือนกว่าๆเดี๋ยวก็ได้ตัดแล้วครับผม อีกประมาณเดือนกว่าๆนี่ ลูกเพิ่นก็สิใหญ่ประมาณ ส่ำแขนพู้นล่ะครับ ประมาณส่ำแขนล่ะอีกประมาณเดือนกว่าๆได้ตัดครับผมตัดขายครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผมอัปเดตสวนบักเขือดำให้เบิ่งครับผมเริ่มจับดอกจับหมากหลายแล้วครับ อีกเดือนกว่าๆสองเดือนก็น่าจะได้ตัดขายแล้วครับผม สวัสดีครับ